หารือกันอีกรอบในวันนี้สำหรับผู้บริหารของช่อง สาม และบอร์ดกสททั้งคณะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะสองฝ่ายนัดหารือกันอีกครั้งวันที่ สิบแปด กันยายนค่ะ ผู้บริหารช่อง สาม ได้แก่นายประวิตรมาลีนนท์นายประสานมาลีนนท์พร้อมด้วยนายสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดและนายฉัตรชัยเทียมทองผู้อำนวยการฝ่ายการเงินของช่อง สาม เข้าร่วมหารือกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ของกสทช.ซึ่งวันนี้มีประชุม สี่ คนติดภารกิจ หนึ่ง คนในประเด็นเกี่ยวข้องกับข้อเสนอของช่อง สาม เป็นเวลานานเกือบ สอง ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางกลับ มีรายงานว่าประเด็นที่ช่อง สาม เสนอก็คือการขอให้ทบทวนคำสั่งทางปกครองมติกสท กสทช.ที่สั่งให้โครงข่ายดาวเทียมและเคเบิลทีวีถอดผังรายการช่อง สาม ระบบอนาล็อกออกจากช่อง การพิจารณายกเว้นเก็บค่าธรรมเนียม สี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการประกอบธุรกิจ ซึ่งช่อง สาม เอช ดี ต้องจ่ายให้กสทช.เป็นรายปี รวมทั้งแผนการเยียวยาค่าสัมปทานที่ช่อง สาม ระบบอนาล็อกต้องจ่ายให้กับอสมทตามสัมปทานเดิม และค่าการชดเชยค่าลิขสิทธิ์รายการต่างๆและการผลิตรายการ รวมทั้งการออกอากาศแบบคู่ขนาน ซึ่งทั้งหมดบอร์ดยังไม่ได้ลงมติว่าจะดำเนินการอย่างไร หลังจากประชุมเสร็จคณะกรรมการทั้ง สี่ คน มีความเห็นแตกต่างกันไปทั้งประเด็นแผนเยียวยา และการออกอากาศระบบอนาล็อกแบบคู่ขนานในช่องรายการดิจิทัล
ก็เป็นไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราจะมีการพูดคุยกันต่อในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีการแถลงอะไรนะครับ เป็นการ พูดคุยที่ทางกสทและผมคิดว่าทางช่องสามเองเราก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือเพื่อประโยชน์ให้กับประชาชนทุกคนนะครับ แล้วก็พยายามแสวงหาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่วันนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าในโอกาสต่อไปก็คงมีการพูดคุยกันอีกนะครับ ในระยะเวลาไม่นานจากนี้นะครับ
ดีฮะก็ตกลงกันหมายความว่าให้เขาก็พูดเปิดอกเราก็รับฟังแล้วก็พูดกันเป็นไปด้วยดีครับเพราะผมคิดว่าตั้งแต่แรกแล้วที่เคยให้ความเห็นเนี่ยว่าการเป็น regulator เนี่ย วิธีที่ดีที่สุดคือมานั่งพูดคุยกันแล้วก็หาทางออกร่วมกันจะดีนะฮะให้ได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายก็คือว่าประชาชนก็ไม่เสียประโยชน์เราก็รักษาเกณฑ์ของเราได้นะครับถ้าต้องทำอะไรก็ต้องทำตามนั้นเนี่ยผมว่าดีที่สุด
ขณะที่นางสาวสุพิญญากลางนรงค์มองว่าส่วนตัวเห็นว่าประเด็นที่ช่อง สาม เสนออยู่ในเงื่อนไขที่ยังยอมรับไม่ได้ และถ้าบอร์ดตัดสินใจก็อาจจะต้องฟังและดูท่าทีของฟรีทีวีอีก ยี่สิบสาม ช่อง เพราะว่ามีผลต่อการแข่งขันในวงกว้าง
ยังรับยากค่ะอืมแต่ว่าก็ยังเปิดทางในการเจรจาวันพฤหัสว่ากันใหม่ ลองดูเผื่อเขาอาจจะไป ไปลดลงแล้วก็ฝากสื่ออาจจะไปถาม ยี่สิบแปด ช่องที่ประมูลด้วย ไปถามช่อง เจ็ด ช่อง เก้า ด้วย ก็จะดีก็จะช่วยได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันกระทบวงกว้างไง มันไม่ได้เป็นเรื่องแค่กสทช.กับช่อง สาม แต่เงื่อนไขการเจรจามันจะกระทบช่อง เจ็ด ช่อง เก้า หรืออาจจะกระทบ ยี่สิบสี่ ช่อง เราก็ต้องฟังรอบด้านด้วยว่า ยี่สิบสี่ ช่องกับช่อง เจ็ด ช่อง เก้า เขาคิดอย่างไรอะไรทำนองนี้ค่ะ
นายธวัชชัยจิตพานันท์กรรมการอีกคนเห็นระบุว่านับว่าเป็นความคืบหน้าที่ดีที่มีการหารือกันในวันนี้แต่ทุกอย่างจะต้องหารือกับฝ่ายกฎหมายของกสทช.ก่อนจะตัดสินใจว่าจะเดินหน้ากันอย่างไร